เธอปลูกดอกไม้ในหัวใจ และทำให้ฉันฝัน ให้ฉันพบวันที่สุขสดใส ด้วยใจที่ดีๆด้วยรักที่เธอให้ ฉันจึงได้เจอสิ่งเหล่านี้ เธอปลูกดอกไม้ในหัวใจ และทำให้ฉันฝัน ให้ฉันพบวันที่สุขสดใส ด้วยใจที่ดีๆด้วยรักที่เธอให้ ฉันจึงได้เจอ
ให้กับผู้ประกอบอาชีพสามล้อ เชิญท่านใช้บริการสามล้อที่มีเอกลักษณ์อันโดดเด่นเพื่อชมกิจกรรมภายในงานได้ค่ะ ท่านที่มีความประสงค์จะนั่งเรือชมทัศนียภาพสองฟากฝั่งแม่น้ำกกเพลินตาไปกับความงามของสวนแม่น้ำริมน้ำกกเชิญลงเรือได้ที่ท่าเรือชั่วคราวบริเวณด้านหน้าสวนแม่น้ำริมน้ำกกแห่งนี้ค่ะ ภายในบริเวณงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายได้จัดเตรียมจุดจอดรถไว้บริการทุกท่านดังนี้ จุดที่ 1 บริเวณจุดที่จัดแสดงองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย จุดที่ 2 บริเวณด้านหน้ามหาวิทยาลัยรามคำแหงทางด้านทิศตะวันออกของงาน และจุดที่ 3 บริเวณเรียบริมแม่น้ำกกเยื้องกับมหาวิทยาลัยพะเยา
สวยงามค่ะ ดอกไม้งามจังหวัดเชียงรายนะจ๊ะ วันนี้วันที่ 23 นะคะ ธันวาคมนะคะ นี่มีเครื่องบินด้วยนะคะ รับบรรยากาศนะคะ สวยงามนะคะ
จุดที่ 2 บริเวณ
ที่น้ำท่วมเด้อท่วมหมดเลยเด้อเพื่อนๆเขามาปรับปรุงใหม่เด้อ เขามาปรับปรุงใหม่นะจ๊ะตรงนี้นะจ๊ะปรับปรุงใหม่นะคะเพื่อนๆ ปรับปรุงใหม่นะคะ สวยงามนะคะ ตามท้องเรื่อง
ท่านใดที่นำสัตว์เลี้ยงเข้ามาในบริเวณสวนแม่น้ำริมน้ำกกแห่งนี้ ขอความกรุณาท่านดูแลสัตว์เลี้ยงของท่านอย่างใกล้ชิดไม่ให้รบกวนนักท่องเที่ยวท่านอื่นและไม่ให้เข้าไปในบริเวณแปลงดอกไม้นะคะ และท่านใดต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถสอบถามศูนย์
สวยงาม สวยสวยสวยนะคะ
2024 บริเวณโซน กาแฟอยู่ทางด้านทิศตะวันออก
ถ้ามากลางคืนจะสวยกว่านี้นะคะเพื่อนๆถ้ามากลางคืนเนี่ยมันจะงาม
องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย
อันนี้เขามากลางวันเนี่ย
ขอให้ทุกท่านได้เที่ยวชมงานมหกรรมไม้ดอกอาเซียนเชียงราย 2024 อย่างมีความสุข
ถ้ามากลางคืนเนี่ยมันจะงา มไฟนะสีสันสวยงามนะคะ
สวัสดีค่ะ
ตามท้องเรื่องเลยนะคะโอ้เนี่ย สวยมาก นะคะ ตรงนู้นก็แม่น้ำกกนะคะแม่น้ำกกเด้อ สวยงาม
Ladies and gentlemen,
สวยงามสวยงาม
Chiang Rai Province, Chiang Rai Provincial Administrative Organization and Tourism Authority of Thailand proudly invite you to experience the fascinating lights and sound at Mae Kok Riverside Flower Park and Chiang Rai Flower and Art Festival 2024.
Flower flower คนว่า
The Great Flower Festival, we are ready for you to experience a variety of beautiful ornamental flower and unique local style of Chiang Rai.
Big flower คนว่าเป็น big flower
The garden is decorated with contemporary arts to make a fascinating night of beauty.
มาสวยงามนะเพื่อนๆเนาะ สวยงามตามท้องเรื่องนะ คะ
Enjoy the light shows with special activities and unique of Chiang Rai culture.
ดอกไม้งามนะ คะจังหวัดเชียงรายนะคะ วันนี้วัน
Taste the selected original local and the ethnic foods in the farmers market and buy lovely and unique local products in the walking street.
ที่ 23 นะคะ ธันวาคมพ.ศ.
We hope you all enjoy the festival today.
2567
Please be reminded that all flower in the garden are delicate and please don't enter into the lawn and don't touch the flower.
2024 นะคะสวยงามปะ
Please don't smoke and don't drink alcohol in the garden. If you lost your belongings, you can contact the Information Center of Chiang Rai Flower and Art Festival 2024 nearby Mae Kok River.
เบิ่งเขากำลังปรับปรุงเห็นไหม โอ้สวยมาก
For more information, please contact our staff all around in the garden. Thank you and have a nice day.
Thank you ต้องมากลางคืนจะสวยกว่านี้นะคะเพื่อนๆนี่เขากำลังปรับปรุงเห็นป่ะเนี่ยเห็นป่ะเขาปรับปรุงเห็นไหม เห็นป่ะเขากำลังปรับปรุงเลยเห็นป่ะ ต้องทำให้ ทันคนเบิ่ง <laughs> ต้องทำให้ทันคนดูนะคะ เอาคนก็สิเบิ่งคนก็สิปลูกเอา ช่วยกันปลูกเอา ปลูกก็ปลูกไอ้คนจะเบิ่งก็เบิ่งเอาว่ากันไป นะคะ <laughs> ไอ้คนจะปลูกก็ปลูกคนดูก็ดูเอา คนจะดูก็ดู โอ้ยเนาะเอาเบิ่งกันคักๆมีป่าบ่ มีป่าบ่มีป่า ทำเป็นน้ำขึ้นน้ำทะเลเนาะ
พอ มดฉอยมดฉอย
สวยงามไหมคะ ตามท้องเรื่องนะคะ มีเต่ามีเต่า คุณเต่าคุณเต่า
มามีลูกมามี มดฉอยมดฉอย มดไป
สวยงามตามท้องเรื่อง สวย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 นะคะ ต้องมากลางคืนจะดูดีถ้ากลางวันไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกเพื่อนๆ ดูกันให้เต็มที่เลยนะคะ สวยมากดอกไม้ เห็นปะ มองไม่ค่อยเห็นนะมันมืดนะ มืดมืด มาเบิ่งเตากันนะคะ สวยไหม สวยเนาะ อันนี้แม่น้ำกกนะคะ อันนี้สาธุเจ้าที่ เจ้าที่เพิ่น นี่เห็นไหมคะ สวยงาม โอ้โห ดอกไม้นี่ ดอกไม้นี่แดงทะลึ่งทึงเลยนะ มาจากบ้านแค่ 10 กิโลเท่านั้นนะคะ ชมบรรยากาศเนาะ โอเคนะคะเพื่อนๆ ส่ำนี่ละ สวยงาม